นี่คือ MAVEN ยานโคจรของ NASA ที่เดินทางไปเพื่อศึกษาบรรยากาศของดาวอังคารในปี สองพันสิบสาม มันถูกปล่อยขึ้นจากฐานเคปคานาเวอรัลเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม โดยจรวด Atlas ไฟว์ MAVEN เดินทางกว่า เจ็ดร้อย ล้านกิโลเมตร ใช้เวลาราว สิบ เดือนก่อนเข้าสู่วงโคจรของดาวอังคาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันสิบสี่ ภารกิจของมันคือศึกษาว่าทำไมดาวอังคารถึงสูญเสียบรรยากาศ และกลายเป็นดาวแห้งแล้งในปัจจุบัน เครื่องมือบนยานตรวจวัดอนุภาคพลาสมาและลมสุริยะ ที่พัดกระแทกชั้นบรรยากาศดาวอังคารอย่างต่อเนื่อง MAVEN ค้นพบว่าลมสุริยะค่อยๆ ดึงโมเลกุลของออกซิเจนและไฮโดรเจนออกสู่อวกาศตลอดหลายพันล้านปี ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าน้ำและอากาศของดาวอังคารหายไปได้อย่างไร นี่คือ MAVEN ยานที่เปิดเผยความลับของบรรยากาศ และต่อภาพประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์แดงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น